Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูที่มีรสชาติจัดจ้านค่ะ ก็เป็นยำหมูยอนะคะวันนี้ ยำหมูยอก็เป็นยำที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะ วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาเข้าครัว แล้วก็มาทำยำหมูยอกันนะคะ พี่อ้อมีสูตรและวิธีทำที่ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันทำนะคะ ตามพี่อ้อมาเลยค่ะ ก็จะลวกหมูยอก่อนนะคะ หั่นหมูยอเสร็จพี่อ้อก็จะเอาไปลวกในน้ำเดือด ลวกแป๊บเดียวนะ เพราะว่าหมูยอเขานึ่งสุกมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมารวนหมูกันนะคะ พี่อ้อใช้เป็นหมูสับ 100 กรัมนะ เราก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปในกระทะเล็กน้อย แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไป พี่อ้อจะปรุงรสด้วยรสดีแล้วก็น้ำตาลปลายช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะ เราก็รวนจนหมูสุกค่ะ ทั้งหมูยอแล้วก็หมูรวนเนี่ย เราก็จะทิ้งไว้จนเย็นก่อนนะคะ ถึงจะเอามายำนะ เพราะว่าถ้าเผื่อเรายำตอนที่เขายังร้อนๆหรือว่าอุ่นๆอยู่ ก็จะทำให้ผักที่เราใส่ลงไปในยำสุกนะคะ แล้วก็สีไม่สวยไม่น่ารับประทานนะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ พี่อ้อจะใช้หมูยอที่ลวกแล้ว แล้วก็หมูสับที่เอาไปรวนนะคะ มีน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำกระเทียมดอง มะนาว หอมแขก มะเขือเทศ พริกจินดาแดง แล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะตำพริกก่อนนะคะ ใครที่ชอบเผ็ดมากๆก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ ส่วนพี่อ้อไม่กินเผ็ดมากก็จะใส่แค่5เม็ดค่ะ บางคนก็อาจจะใช้วิธีเอาไปซอยเอาก็ได้นะคะ แบบนั้นก็จะทำให้ ไม่เผ็ดมากค่ะ มะเขือเทศพี่อ้อก็จะใช้1ลูกเลยนะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่อ้อเป็นคนไม่ค่อยชอบกินมะเขือเทศค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะใส่เยอะกว่านี้นะ แต่พี่อ้อเนี่ยลูกเดียวนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ส่วนหอมแขกพี่อ้อก็จะซอยบางๆ ความที่เขามีหัวใหญ่พี่อ้อก็เลยจะใช้แค่ครึ่งหัวค่ะ ขึ้นช่ายก็จะหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ถ้าใครมีต้นหอม จะใส่ต้นหอมด้วยก็ได้นะคะ ก็จะอร่อยดีค่ะ แต่วันนี้พี่อ้อไม่มีก็เลยใส่แค่ขึ้นช่ายก็พอนะคะ เอาที่เราสะดวกเนาะ พี่อ้อก็จะบีบน้ำมะนาวเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาตวงทีหลังนะ วันนี้พี่อ้อก็จะใช้น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ยำหมูยอของเราก็จะมีรสชาติค่อนข้างกลมกล่อมนะคะ เพราะว่าพี่อ้อก็จะใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วย ถ้าเผื่อเราต้องการให้รสชาติของยำเนี่ยมีรสชาติจี๊ดจ๊าดนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองเนี่ยเขาจะมีความหวาน เขาก็จะทำให้รสยำของเราเนี่ย มีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลค่ะ คุยเพลินเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะ ใส่ลงไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยก็จะมีความ หวานกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทรายนะ พี่อ้อก็เลยจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะวันนี้ พี่อ้อจะใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนน้ำมะนาวพี่อ้อก็จะใส่3ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเผื่อใครที่ชอบเปรี้ยวมากๆก็อาจจะเพิ่มเป็น4ช้อน 5ช้อนได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องเพิ่มน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะ เพื่อที่จะให้รสชาติของเขาเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะมีแต่ความเปรี้ยวอย่างเดียวก็จะไม่อร่อยค่ะ น้ำกระเทียมดองพี่อ้อก็จะใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเผื่อใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านก็ไม่ต้องใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองก็จะทำให้ความจัดจ้าน ลดลงนะคะ เมื่อเราคนให้เข้ากันดีแล้วก็ ใส่พริกที่เราตำเอาไว้ลงไปนะคะ ใครที่ไม่ชอบเผ็ดมากเนี่ย พริกเราก็สามารถที่จะเอาไปซอยได้นะ ก็ไม่ต้องตำค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูที่เราเอาไปรวนนะคะ มีน้ำที่อยู่ในหมูรวนเราก็ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ ก็จะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อเราคลุกน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่หมูยอลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนผักเราก็จะใส่ทีหลังนะคะ เพราะถ้าเผื่อเราใส่ลงไปพร้อมกับหมูยอ ก็จะทำให้ผักช้ำ สีไม่สวยค่ะ ไม่น่ารับประทานนะคะ หลังจากที่เราใส่ผักลงไปแล้ว เราก็จะคลุกเคล้าเบาๆนะคะ ก็คนเบาๆนะ อย่าคนแรง เพราะว่าเดี๋ยวผักจะช้ำค่ะ ส่วนขึ้นช่าย พี่อ้อก็จะใส่ทีหลัง เพราะว่าเขามีความบอบบางนะ ต้องพยายามคนเบาๆค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วผักของเราเนี่ยจะช้ำ แล้วก็จะทำให้สีไม่สวยนะคะ นอกจากรสชาติที่ดีแล้ว หน้าตาก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเผื่อว่าหน้าตาของอาหารเนี่ยดึงดูดน่ารับประทาน ก็จะทำให้อาหารของเราดูอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยำหมูยอทำง่ายใช่ไหมคะ สูตรของพี่อ้อจะเป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่ามีความอร่อยค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยนะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าใครมีปัญหาว่าเวลาที่ยำเนี่ย จำไม่ได้สักทีว่าใส่อะไรกี่ช้อน หรือว่าใส่อะไรยังไง ก็จำง่ายๆเลยค่ะ ในการยำนะ เราจะใส่น้ำมะนาวมากที่สุดเลยนะคะ รองลงมาก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ ส่วนสิ่งที่ใส่น้อยที่สุดเลยก็คือน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปรับได้ตามที่เราชอบเลยนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำตามพี่อ้อก็ได้นะคะ เอารสที่เราชอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ